เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรในธรรมจักรภูผา ธรรมะจากภูผาวันนี้ นำเสนอบุญข้าวประดับดิน วันนี้แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าบุญข้าวประดับดิน ถ้าเดือนสิบนะบุญข้าวสาก ถ้าเดือนสิบเอ็ดนะบุญออกพรรษา ถ้าเดือนสิบสองนั่นบุญกฐิน อันนี้เป็นฮีตสิบสองครองสิบสี่ ฮีตสิบสองก็คือสิบสองเดือนนี้ เราจะได้ทำบุญอะไรบ้าง โบราณท่านว่าไว้ดี ท่านสอนเอาไว้ให้เราได้ทำบุญประจำเดือนทุกเดือน แล้วก็วันนี้แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ท่านว่าเป็นบุญ ข้าวประดับดิน ประดับดินประดับฟ้า เป็นเรื่องของการบุญการทาน ที่ถือมาแต่สมัยครั้งพุทธกาลนู่น จึงสืบทอดกันมา จนถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะประเพณีชาวอีสาน บุญข้าวประดับดินนี้สนุกบุญ โยมพ่อโยมแม่สนุกบุญ อาตมาเป็นเด็ก พ่อแม่เตรียมแล้วนะเตรียมกระทง เตรียมใบกล้วยแล้วนะทำเป็นกระทง ทำเป็นอาหาร หลังหกทุ่มไปแล้ว บอกว่า เอาข้าวไปเลี้ยงผี <laughs> ตามต้นไม้บ้างตามข้างวัดกำแพงวัดบ้าง ไปดึกๆอาตมาเป็นเด็กก็กลัว มันบุญอะไรเนี่ยมันน่ากลัว ท่านว่าผีออกนะผีออกวันนี้แหละ ผีออกญาติของเราออก มารับส่วนบุญส่วนกุศล พ่อกับแม่ก็ทำอย่างนี้ แต่เราเป็นเด็กก็กลัวกลัว เอาข้าวไปให้ผี มันของเล่นซะเมื่อไหร่ เอาข้าวไปเลี้ยงคนก็ เลี้ยงยากพอแรงแล้วยังต้องเลี้ยงผีกันอีกเหรอเนี่ย อันนี้เราเห็นมาตลอดตลอดตลอดมา ถึงเวลาก็ ไปทำแบบนี้ทุกปีเรียกว่าข้าวประดับดินทำเป็นกระทงกระทง ใส่อาหารหวานข้าว เอาไปวางไว้ตามต้นไม้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นโพ ตามกำแพงวัดที่มีกระดูกญาติพี่น้อง แต่ไปดึกๆด้วยนะ และแต่ก่อนมันไม่มีไฟฟ้าด้วยนะ มันเป็นตะเกียง มันสลึมสลือแสงวับวับแวบแวบ เป็นตะยานหลาย สร้างผ้าเห็ดแนวเป็นตะยานกระดอกกระเดียแท้ ธรรมดาก็น่ากลัวอยู่แล้วบรรยากาศบ้านบ้านเรา ต้นโพต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวผีปอบก็เข้าบ้านนั้นเดี๋ยวผีปอบก็เข้าบ้านนี้หัวใจจะวายตาย สุดท้ายบ้านเจ้าของก็ยังมีผีปอบมาเข้าเข้าพี่น้อมนะ <laughs> พี่น้อมเนี่ยพี่สาวอุ้ยมันเป็นตะยานเข้าไปอีกยังมีบุญข้าวประดับดินเข้าไปอีก เอาไปทำไมข้าวประดับดินเอาไปให้ผีว่าไง ทำเป็นกระทงกระทงนะอืม ต้องทำดีๆนะอืม มีข้าวเป็นก้อน เป็นข้าวเหนียวนะ เป็นอาหารหวานข้าวบ้างอะไรบ้าง มีอะไรก็มีพวกปลาพวกอะไร ก็ใส่เข้าไปนั่นแหละ <coughs> มีข้าวปลามีมีซีนหลอด มีจากซีนหลอดไปละทีเนี้ย <coughs> ไม่อธิบายหรอก <coughs> อันนี้ละวันนี้นะมาตรงกับวันที่เป็นเด็ก สุดแสนจะหวาดกลัว สุดแสนจะน่ากลัวเนี่ยนึกไปแล้วก็ยัง ยังไม่เลิกกลัวทุกวันเนี่ย เพราะมันเป็นบรรยากาศที่ ที่ผีผีสางสางนะ บรรยากาศผีเลยแหละ แล้ว แล้วอีกอันหนึ่งที่มันผสมโรงเข้ามา หมาที่มันไม่เคยหอนนะอีพ่ออีแม่เอ้ย ทำไมมันหอนเอานักเอาหนาไอ้บนข้าวประดับดินน่ะ หอน หอนทั้งวันทั้งคืน ฝนจะตกฟ้าจะร้องก็จะต้องไปเอาข้าวประดับดินเนี่ย เอาไปวางไว้ตามต้นไม้ตามต้นโพตามอะไรต่อมีอะไร ตามวัด ต่างๆ อันนี้แหละ จึงเป็นบรรยากาศสยอง เราเป็นเด็กนะ เราเป็นเด็กก็ไม่ได้รู้ความหมายอะไรว่าอะไรหรอก รู้แต่ว่ามันวันผีออก แล้วผีแถวบ้านพลทันตำบลพลทันอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะก็ยังมีผีปอบอีก ไอ้บ้านตรงหัวมุมข้างวัดน่ะ มีคนเป็นปอบด้วย และถัดไปจากบ้านเราอีกประมาณสัก สองร้อยเมตรก็มีคนเป็นปอบอีก แล้วหมอทันหมอพ่อใหญ่ทันก็เป็นหมอรักษาปอบ ก็มีปอบมาอยู่ตามบ้านจะเต็มไปหมดอีก มารักษาปอบ บรรยากาศมันชวนขนหัวลุก บรรยากาศชวนนอนไม่หลับไม่เหมือนทุกวันนี้นะ แต่ก่อนนอนไม่หลับมีเหตุมีผลนะ ทุกวันนี้นอนไม่หลับไม่มีเหตุมีผลเลยนอนไม่หลับเครียด มีอยู่มีกิน มีอาหารเต็มปากเต็มท้อง ก็นอนไม่หลับเครียด นอนไม่หลับ แต่ก่อนนี่บรรยากาศนอนไม่หลับนี่มีเหตุมีผลนะ มันเป็นตะยาน ทุกวันนี้นอนไม่หลับไม่ค่อยมีเหตุมีผลนะคนทุกวันนี้ ไม่สมเหตุสมผลว่าบรรยากาศไม่ได้น่านอนไม่หลับขนาดนั้นนะ แต่ก่อนนี่มันหมาหอน คนผีปอบเข้าคนก็เข้าจริงๆ ตะเหลือกตะลานจริงๆเอาน้ำมนต์สาดใส่นี่ก็ร้องลั่นบ้านลั่นเมืองจริงๆไม่มีใครไปแสดงหรอกของพวกนั้นกิ้งเกือกอยู่ตามพื้นนั่น ผ้าผ่อนทนสบายไม่ได้ดูละ ตาเหลือกตาอะไร เอา ต้นอะไรเขาเรียกต้นตีปอบแบบนี้นะ <laughs> ต้นไม้ชนิดหนึ่ง <laughs> ว่านฟงว่านไฟอะไรไม่รู้แหละนะ บรรยากาศเป็นแบบนั้นแล้วก็เนี่ย แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าบุญข้าวประดับดินเนี่ย ท่านบอกว่าผีจะออกมาเมื่อคืนนี้เริ่มแต่เมื่อคืนนี้แหละ หลังหกทุ่ม มารับส่วนบุญส่วนกุศล ญาติก็ต้องไปทำบุญทำกุศลให้ อิดัง โวจาติดังโหตุสุกิตาโหตุญาตโย ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมารับส่วนบุญส่วนกุศล และก็อยู่เป็นสุขเถิด เป็นคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล มีมาจากนี่แหละ ติโรกุฏทสูตร มีมาแต่ครั้งพุทธกาล มีอยู่ในพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่องนี้เป็นมาเป็นไปอย่างไรถึงไปเกี่ยวกับครั้งพุทธกาล บุญข้าวประดับดิน บุญอุทิศให้กับเปรตกับผี บุญ ที่เป็นส่วนบุญให้ญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับตายไปแล้ว คือมันมีอย่างนี้ มันมีครั้งพุทธกาลนู่นมันมีคนยากจน เรียกว่าทุกขตะเข็นใจ อันนี้โพสต์ลงในเฟซแล้วนะ อาตมาเล่าอาจจะไม่ไม่หมดแต่ว่าไปอ่านในเฟซก็แล้วกัน มีทุกขตะเข็นใจทุกขตะเข็นใจก็คือชายทุกขตะเข็นใจก็คือ ผู้ชายที่ยากจน ทุกขตะเข็นใจก็จนตรอกจนมุมนั่นแหละ ยากจนไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ลำบาก ทีนี้ถึงวันเช่นนี้ เขาก็ทำบุญทำทานกัน ถือว่าเป็นบุญทำทานกัน แต่ว่าชายผู้นี้ก็ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ได้แต่นั่งดูเขาทำบุญน้ำตาก็ไหล ใจก็ร่ำร้องว่าโอ้ยอยากมีเงินมีทองทำบุญเหมือนเขา ก็เลยมี มีข้าวเท่ากับผลมะตูมนี่ปั้นหนึ่ง จะกินดีหรือจะทำบุญดี อ่ะตัดสินใจทำบุญกับพระ ตักบาตรพระเลย ตักบาตรพระแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก็ไปตักบาตรก็เจอพระดีด้วย พระมีศีลบริสุทธิ์ด้วย และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติ พอดีญาติก็ตกทุกข์ได้ยากตายไปแล้วก็ไม่ได้ไปเกิดที่ไหน ไปเกิดเป็นเปรต โอ้ยชายทุกขตะมีข้าวก้อนเดียว เท่ากับผลมะตูมเนี่ย ถวายพระไป อุทิศให้ญาติ ญาติก็ เป็นเปรตอยู่พอดีก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ก็ดีอกดีใจก็ให้พรกลับมา ให้พรกลับมา อ่าให้พรกลับมา กีรังชีบันตุโนยาตีเยสังเหตุลภามเซ ให้ชายผู้นี้มีอายุยืนให้มีความสุข ชายผู้นี้ทำบุญก็ไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรวะ ไม่รู้อะไรหรอกว่าเปรตมารับไม่มารับแต่ว่าทำบุญกับพระและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ตัวเองไม่รู้ได้หรอก ทีนี้ ญาติที่เป็นเปรตก็มารับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ให้พร ชายผู้นั้นได้ทำบุญด้วยด้วยข้าวปั้นเดียวนั้น ต่อมาก็มีความสุขอยู่เย็นเป็นสุข ทำมาหากินง่ายค้าขายคล่อง ก็เลยกลายเป็นคนมีเงินมีทรัพย์ เพราะไปทำบุญอุทิศให้กับญาติของตนและญาติของตนเป็นเปรตได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนี่แหละ อันนี้แหละจึงเป็นเหตุเป็นผลบุญ ข้าวประดับดินมาแต่ครั้งกโน้น พระพุทธองค์จึงทรงแสดงสูตรสูตรหนึ่ง ที่เรียกว่า ติโรกุทสูตร ไปท่องไปสวดกัน ติโรกุเดสุติทันติ สันทิสิงคาคเตสุจะ ดวารบาหาสุติทันติอากันตวานัสกังรัง ปะหุเตอนัปปานามิ ขัจจโพเชอุปัฏฐิเต ณเตสังโก ติสรติ สัตตานังกัมมปัจจยา อันนี้ท่านแสดงเอาไว้ เอ วังนดันติยาตีนังเยโหนติอนุกัมปกา สุจิงปณิตังกาเลนะกัปปิยังปานโภชนัง อิดังโวยาตีนังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย นะจาตสะสมากันตวายาติเปตาสมากตา ท่านแสดงเอาไว้น่าฟังนะ บาหุเตอนาปานัมหิสกจังอนุโมทเร นะจิรัง ชีวันตุโนยาติเยสังหตุนาภามเส อมหากันจักตาปูจาดายกาจานิปลา นะหิตัสสะกติอสิ โครักเขทนวิจติ วานิชาตาดิสีนติ หิรัญเยนะกยากยัง อิโตดินเนนยาเปนติเปตากาลกตาตะหิง อุณเตอุทกังบุทังยาดาดินังยะยะดายะธาดินังประวัตติ นี่ท่านแสดงเอาไว้ใน ติโรกุทะคาถาหรือว่าติโรกุทสูตร พวกเปรตนี้เขาจะมารอ ญาติพี่น้องทำบุญให้ อยู่ตามทางสามแพร่งบ้างสี่แพร่งบ้าง อยู่ตามฝาเรือนของเราบ้างฝาบ้านของเราบ้างเสาบ้านของเราบ้าง เพราะว่าเป็นญาติ ก็มาอยู่ข้างๆพวกเราได้ แต่พวกเราไม่เห็น พระพุทธเจ้าเห็นเต็มไปหมดเลย พวกที่ตอนมีชีวิตอยู่ไม่ได้ทำบุญทำทานนี่มีเยอะ ชวนไปวัดไปทำบุญรักษาศีลเนี่ยมันไม่ไป มันก็หวงแต่นาแต่ไร่แต่สวน ห่วงแต่การแต่งงานแล้วก็ตายไป ห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงนั่นตายไป ยังไม่ได้ทำบุญทำทานเลยตายเพราะโรคนั้นโรคนี้ ตายเพราะโรคระบาดโรคโควิดอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมด ชวนไปวัดนะสายหัว ชวนไปทำชั่วละดีด้าดีด้า กระโดดโลดเต้น อันนี้แหละ พวกนี้ตายไป ก็เลยกลายเป็นเปรตเป็นเป็นเป็นเปรต เป็นเปรตแล้วก็เป็นญาติของพวกเราด้วย ทีนี้โดยถือว่าเป็นญาติก็เลยไม่ไปไหนนะอยู่ตามฝาบ้านอยู่ตามทางสามแพร่งสี่แพร่งอยู่ตามประตูบ้านทางเข้าบ้าน ผู้มีตัวตาทิพย์เห็นหมดเลย ติโรกุเดสุติทันติสันติทิงกาคเตสุจานะ ตามฝาบ้านฝาเรือน ดวารพาหาสุติทันติตามประตูบ้านประตูเรือน ฟังสิ อากันตวานัสกังครังนะมารออยู่ตรงนั้น มาอยู่ตรงนั้นน่ะมารออยู่ เมื่อไหร่จะทำบุญให้ฉันสักที เมื่อไหร่จะทำบุญให้สักทีทุกทรมานหิวโหย อย่างปีหนึ่งทำบุญครั้งหนึ่งนี่ก็ กว่าจะได้กินนี่ก็ ก็นานเหมือนกันนะ <laughs> ทำกันทุกวันอุทิศกันทุกวันดีกว่านะ มาทำบุญข้าวประดับดินในปีหนึ่งทำทีหนึ่งเนี่ยวันที่เหลือพวกเปรตตายพอดีพวกญาติหิวเลย อันนี้การทำบุญอุทิศ บุญก็ไปถึง เปรตก็ดีอกดีใจ เปรตก็ให้พรกลับมานะ เหมือนกับชายทุกขตะที่เล่านั่นแหละ ก็เลยได้รับความสุขทำมาหากินดี เพราะได้รับพรได้รับบุญญาติพี่น้องก็ ที่ตายไปก็ ก็ได้รับความสุขคลายความทุกข์ เขาก็ไม่มาเบียดมาบังเรา เพราะอะไรเพราะทรัพย์สมบัติที่เราใช้อยู่นั้นมันมาจากเขามาจากพ่อมาจากแม่มาจากพี่จากน้องหาไว้ก่อน แล้วเราก็มาเสวยสุข ครั้นไอ้พวกหาไว้ก่อนตายไปไม่ได้ทำบุญก็ห่วงทรัพย์สมบัติเหล่านี้ ที่เขาหาไว้ก่อน เขาก็คิดว่าเขาเป็นเจ้าของเหมือนกัน เขาก็มารอไอ้คนที่เสวยสุข จากทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่หาไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวนไร่นา ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่อมีอะไร รอว่าไอ้ทรัพย์ของเราเองที่ ที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์น่ะ ลูกหลานมันจะทำบุญมาให้เมื่อไหร่ เพราะตัวน่ะตอนอยู่นะไม่ได้ทำ พอตายไปแล้วก็หิวโหยในการบุญการกุศล ท่านจึงบอกว่า อามากันจะกตาปูจาดายกาจะนิพพลา การบูชา บูชาก็คือการทำบุญกับพระที่ญาติได้ทำแล้วนั้น ได้ทำแล้วเนี่ยมันไม่ไร้ผลผลจะถึงแก่เปรต เหล่านี้ผู้รออยู่นี่เยอะ เพราะในโลกของเปรตเนี่ย นหิ นหิตถกสิอธิ ไม่มีเกษตรกรรม โครักเขตนวินชติ ไม่มีโครักขกรรมไม่มีการค้าขาย วัวควายไม่มีการทำไร่ไถนา วานิชาตาดิซีนัตถิ ไม่มีการค้าขายแลกตราเปลี่ยนด้วยเงินด้วยทอง ไม่มีการค้าขายไม่มีวานิช หิรัญเยนะกยากยัง ไม่มีการแลกเปลี่ยนด้วยเงินด้วยทอง อิโตนินีนยาเปนติเปตากาลกตาตหิง โลกของเปรตนั้นต้องอาศัยบุญทาน ที่ทายกทายิกาที่ญาติทั้งหลาย ได้อุทิศไปให้นั่นแหละ อุณเตอุตกังบุทังยาธาดินังประวัตติ น้ำฝนที่ตกลง จากที่ดอน ย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มชั้นใด ทานที่เราให้ไปเนี่ย ก็จะไปถึงพวกเปรตเหล่านี้ทันทีเมื่อพวกญาติอุทิศ ไม่เป็นอื่นเหมือนฝนที่ตกจากหน้าผาน้ำต้องไหลลงจากหน้าผาลงไปข้างล่างชั้นใด ทานที่ให้ไปก็จะไหลไปสู่ พวกเปรตญาติพี่น้องที่รอรับส่วนบุญอยู่ชั้นนั้น นี่ใน ติโรกุทสูตรท่านว่าเอาไว้ เนี่ยวันนี้วัน ข้าวประดับดิน เป็นวันทำบุญให้กับผีเปรตญาติพี่น้อง พี่น้องป้องปลายพี่น้องก้องกกอะไรก็เล่นก็แล้วแต่ <laughs> จะป้องปลายป้องกกก็แล้วแต่จะป้องกลางก็แล้วแต่ จะป้องไหนก็ตามเถอะ ก็ตั้งทำบุญไปให้ในวันนี้ วันนี้ก็ไปสวด ติโรกุดเดสุติท่านติซะใครสวดไม่เป็นก็ไปดูใน เฟซของวัดป่าภูผาสูง อาตมาสวดเป็นตัวอย่างแล้ว สวดสักสองสามรอบ และทำบุญอุทิศเสียวันนี้ ใครอยู่ตรงไหนก็ตามวันนี้ ธรรมะท่านเปิดแล้ว ทำบุญทำทาน อย่าลืม มาไม่ได้ก็โอนจตุปัจจัยมาทำบุญทำทาน สร้างมหาวิหารกับอาตมาก็ได้ เป็นวิหารทานอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป เขารออยู่นะในวันนี้ หรือทำบุญที่ใดใกล้บ้านตัวเอง ก็ไปทำบุญทำทาน ใกล้บ้านตัวเองหรือว่าทำสังฆทานหรือว่าทำบุญ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าไม่รู้จะไปที่ไหนคิดไม่ออกก็ทำบุญสร้างมหาวิหารกับอาตมาพระมหาธินาถ โดยตั้งจิต อธิษฐานแล้วอุทิศให้กับญาติพี่น้องบิดามารดาที่ล่วงลับไป เราไม่รู้ว่าท่านอยู่ภูมิไหนภพไหน เราก็ทำบุญไปเลย บุญนั้นจะสำเร็จประโยชน์ ไม่เป็นอื่นดายกาจะอนิพลา จะไม่ไร้ผลแน่นอน โดยเฉพาะวันนี้วันที่เขาบอกว่า เปิดภูมิเปิดผีเนี่ย วันปล่อยผีเนี่ยพญายมทูตเนี่ย ยมราชเขาปล่อยกันในวันนี้ ก็เหมือนกับนายทุกขตะเข็นใจ ข้าวปั้นเดียวไปทำบุญนั่นแหละ ปล่อยปล่อยพวกเปรตมาแล้วก็มามาได้รับผลบุญกลับไปโอ้พอรับผลบุญกลับไปยมทูตบอกว่าเออนี่เธอได้บุญมาแล้ว ทีนี้เราจะปล่อยเธอไปเกิดแล้วนะนะ เธอได้รับส่วนบุญมาแล้วเธอได้คลายทุกข์แล้ว อันนี้ก็เป็นสำคัญเหมือนกันวันนี้เขาปล่อย เวลาเขาปล่อยนักโทษเหมือนนักโทษปล่อยเอาไปทำความสะอาดบ้างอะไรบ้าง ก็พอได้ลืมหูลืมตา ปล่อยจากโซ่จากตรวนชั่วคราวไปทำประโยชน์ซะ ใกล้จะพ้นโทษแล้วแต่ยังไม่พ้น ก็ได้รับอานิสงส์บุญอันนี้พ้นเลยกลับไปเขาก็ให้ไปเกิดใหม่ไปภพภูมิที่ดีกว่าเปรตเลย อันนี้พวกท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ ว่าบุญข้าวประดับดิน บุญเดือนเก้านะเข้าบุญเดือนแปดนะเข้าพรรษา บุญเดือนเก้าข้าวประดับดินบุญเดือนสิบนะบุญเข้าสากกันเดือนหน้าบุญเดือนสิบเอ็ดนะบุญออกพรรษา บุญเดือนสิบสองนั่นบุญกฐิน ฮีตสิบสองครองสิบสี่ ท่านว่าเอาไว้เป็นบุญจารีต ที่ได้ทำบุญกันทุกเดือนทุกเดือน ว่าเดือนหนึ่งแต่ละเดือนมีบุญอะไรบ้าง ท่านจะบอกเอาไว้หมดละ โบราณนี้ท่านถือบุญเป็นที่ตั้ง ปุญญานิปรโรกสมิง ปฏิฉาโหนติปาดินันติ บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็อย่าพลาดโอกาสเด้อ อยู่ใสอยู่ใสก็อย่าลืมเด้อ สิอยู่เมืองนอกเมืองหน้า อยู่ไกลๆถึงประเทศนอก ก็ตั้งจิตทำบุญสวดมนต์ไหว้พระตั้งจิตภาวนาได้เด้อ อุทิศให้ญาติพี่น้อง อุทิศให้ บิดามารดาผู้ล่วงลับไป เราไม่รู้ว่าใครไปอยู่ตรงไหนก็ทำบุญไปเลยนั่นแหละ ทำไปโลดบุญเนี่ยเฮ็ดย่ำใดก็ดีย่ำนั่นละ ทำไปเลยบุญกุศล ทำตอนไหนก็ดีไปตรงนั้น อันนี้วันนี้ก็เลยมาพูดให้ถึงว่าบุญข้าวประดับดิน อาตมาละย่านย่าน อีพ่ออีแม่ก็ได้ กุกกักกุกกักรอบดึกไม่ใช่อย่างเราสนะ เฮ็ดอย่างนั้นน่ะรอบดึกกุกกักกุกกัก เสียเอาเข้าไปให้ผีไปเลี้ยงผีผมว่าโอ้ ย่านว่าสั่นข่อย บัดนี้หมาก็เฮาก็หอน มือแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ย่ามมือได้มือได้ก็บ่เฮาบ่หอนได้บัดนี้ ขอแขกขอแขกแถวบ้านเนี่ย ว้าย เป็นแต่ตื่นขึ้นอย่างนี้ตัว พ่อแม่ก็ไปแล้ว แต่ก็ทำหน้าตาคือคือไม่ใช่บุตรพ่อใหญ่ซาลี <laughs> ทำคือคือนะ มันน่ากลัว อยู่แล้วมันก็ยังมีคนทำให้น่ากลัวเข้าไปอีกนะ ในบรรยากาศเช่นนั้นนะ เอาไม่หลับไม่นอนเลยคืนคืนเนี่ยแรม สิบสี่ค่ำเดือนเก้านี้บุญข้าวประดับดิน อาตมาก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแต่เล็ก แต่ไม่เคยกล้าไปทำกับเขาสักทีเลยนะ ว่ารอบหลังหกทุ่มนี้เอาข้าวประดับดินไปวาง มีแต่พี่มีแต่แม่มีแต่พ่อไป ตัวเจ้าของก็นอนคุ้มหัวท่านแล้วญาติหลาย ญาติหลาย <laughs> นั่นก็เป็นวิธีหนึ่งในการทำบุญว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้มากินข้าวที่เรา ทำก็เป็นบุญให้ไปพวกมดพวกแมง ก็ได้กินไปก็ได้บุญไป แต่บุญที่ดีที่สุดก็คือตักบาตรนี่แหละ ทำบุญนี่แหละอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี่แหละสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละ และบุญทุกวันนี้ก็ออนไลน์กันได้เลย ตัวไม่มาแต่บุญก็มา ทำบุญร่วมกับอาตมาได้ร่วมกับมหาวิหารได้ เป็นบุญข้าวประดับดินในวันนี้ ร่วมได้ สร้างบุญร่วมกับอาตมาได้อุทิศให้กับญาติ ติโกโหติกาของท่านทั้งหลาย อิดังโบยาตีนังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย เป็นบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลบุญนี้จนถึงแก่ญาติของเรา อิดังโบยาตีนังโหตุ สุกิตาโหตุยาตโยให้ญาติของเรามีความสุขได้รับผลบุญผลทานที่เราทำไป แล้วก็ญาติของเราที่ตายไปแล้วอัมหากันจักตาปูจา นายกาจะอนิพลา ก็ได้รับผลไม่เสียหาย ปะหุเตอนะปานามิสกัจจังอนุโมทเร พวกญาติที่ ที่มารับส่วนบุญที่ยมทูตปล่อยออกมาก็จงอนุโมทนาโดยเคารพ นะโดยเคารพ ก็จะได้บุญได้อานิสงส์อันนี้ไปกับเราไปทั้งผู้อุทิศไปให้ทั้งผู้ได้รับก็จะมีความสุขทั้งสองฝ่าย มีความสบายใจทั้งสองฝ่าย วันนี้ผู้ท่านได้ฟังก็ยาวๆยืดๆพอควร แต่วันนี้บุญข้าวประดับดินอาตมาพระมหาธิราชยกทั้งบาลีว่ามีใน พระไตรปิฎก ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มีเรื่องนี้ด้วย ท่านแสดงเอาไว้ชัดเจน และบุญภาษาอีสานเรียกว่า เหตุสิบสองข้องสิบสี่ก็มีคือกัน บุญเดือนเก้าเข้าประดับดิน บุญเดือนสิบบุญเขาสาก เดือนหน้าก็มีบุญคือกันเด้ อันนี้พุทธท่านทั้งหลายได้ฟัง ในวันนี้นะ อิดังโบยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยญาติที่ล่วงลับไปแล้วมีความสุข ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเราผู้ยังไม่ตายก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอรมณีอาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร